งานในวันนี้ครับ
ก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ตอนนี้จริงๆดิสนีย์มาเวลนะครับก็ผมว่าน่าจะกำลังเข้าสู่เฟส2นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็ไม่พลาดเทรนด์นะครับที่
ครับ
จะร่วมนะครับในจักรวาลมาเวลนะครับก็เลยทำ Spider-Man ครับซึ่งผมว่าน่าจะเป็น character ที่คนไทยชอบนะครับชอบกันเยอะครับ
ครับความพิเศษของคอลเลคชันนี้มีอะไรบ้างครับสไปเดอร์แมน
ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าของเราเองอ่ะเราพยายามจะพัฒนาตัวสินค้านะครับเพราะฉะนั้นลายพิมพ์ต่างๆของ
ครับ
gadget นะครับมันก็จะออกมามีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับอย่างเช่นขยับได้มีเรืองแสงมีอะไรต่างๆครับผมครับ
ซึ่งพิเศษเฉพาะแบรนด์ Sheep เท่านั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผมซึ่งเป็นเทคนิคที่เอาจริงคือผลิตยากมากๆเลยครับแล้วก็ defect rate สูงมากๆเลยครับครับ
เป็นยังไง ครับ เป็นยังไงบ้างครับวินวันนี้ได้มาร่วมงานกับทาง
ครับ
AppleSheep ครับ
ครับดีใจมากๆครับก็ต้องขอบคุณพี่ตุ๋ยมากแบบ
ครับครับครับ
ครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคือเคสมือถือเนี่ยเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าจะเป็นอีกหนึ่งอวัยวะของร่างกายเราไปเลยก็ได้ครับผมก็ดีใจครับที่วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับ Sheep ครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่โอ้คนรอบตัวผมใช้เยอะมากรวมทั้งตัวผมเองด้วยครับก็ดีใจมาก
สำหรับวินมีวิธีการเลือกเคสยังไงหรือเลือกคอลเลกชันของ Spider-Man อะไรที่เราชื่นชอบบ้าง
ก็คอลเลกชันนี้เลยครับผมเพราะว่าจริงๆผมเห็นตั้งแต่ดีไซน์ออกมาแล้วเขาส่งมาให้ดูแบบเฮ้ยชอบมากแล้วเราเป็นคนชอบสีเขียวอยู่แล้วมันเป็นเขียวที่แบบไม่ได้สว่างเกินไปหรือว่าแบบไม่ได้เข้มเกินไปอะไรเงี้ยซึ่งมันผมว่าตอบโจทย์ที่มันแบบมันน่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วก็ใช้ได้แบบยูนิเซ็กได้ด้วย
อืม ครับเนี่ยตุ๋ยครับแฟชั่นไม่จำกัดแล้วมีทั้งเสื้อผ้ามีการเรียนสำหรับอันนี้เรามีวิธีการแบบว่าเขาเรียกว่าแบบออกแบบยังไงบ้างครับสำหรับคอลเลกชันนี้
จริงๆจริงๆสำหรับผมเองผมรู้สึกว่า ตัว gadget นะครับถือว่าเป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งแล้วก็จริงๆวินเป็น iconic ของแฟชั่นเลยครับก็คือ
อ๋อ
เวลาที่ เราออกแบบเราต้องคิดว่าคนที่ใช้สินค้าครับเวลาเขาถือแล้วเขาจะมีภาพลักษณ์เป็นยังไงแล้วก็จะทำยังไงให้เข้ากับไลฟ์สไตล์นะครับแล้วก็การแต่งตัวหรือว่าการใช้ชีวิตต่างๆครับของผู้คนครับ
สุดท้ายแล้วกันครับให้ฝ่ายยะตุ๋ยเชิญชวนสำหรับใครที่ชื่นชอบคอลเลกชันของทาง AppleSheep ครับมากันได้
จริงๆของเราก็ ผลิตเคสนะครับแบรนด์ไทยก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับว่าก็ถ้าใครชอบพวก
ครับ
เคสที่เป็นลิขสิทธิ์หรือว่าสินค้า gadget ก็ฝากพวกเรานะครับไว้เป็นอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ที่ไหนอะไรยังไงนะครับตรงเนี้ยถ้าเกิดมาที่เซ็นทรัลเวิลด์
จริงๆร้านเซ็นทรัลเวิลด์ของเรามีอยู่2ร้านนะครับอยู่ที่ชั้น4นะครับที่โซนไอทีแล้วก็โซนลิงแก้วนะครับถ้าเป็นที่นี่ก็เรียนเชิญได้หรือว่าเราก็มีสาขาอีกประมาณ10สาขานะครับก็เรียนเชิญได้เลยครับ
ครับ โอเคครับ
หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้ครับครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เคย insert กัน insert
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับได้ insert ไหม
ไม่วินด้วยวินด้วย insert กล้องไหนยกมือเลยนะครับ เราเริ่มรับแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเรียกให้ ยกมือนะยกมือเลยครับ อ๋อ โอ้ยนี่เขาใช้ AppleSheep ด้วยครับพี่ตุ๋ย โอเคไหม โอเคไหมครับโอเคเฮียติขอบคุณครับเดี๋ยวเรา
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเลยเดี๋ยว